ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าการแข่งขันเพื่อซื้อสโมสรแมนยูตอนนี้มีตัวเต็งอยู่สองคนนะครับก็คือทางด้านท่านชีคและก็เซอร์จิมนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับข้อเสนอของเซอร์จิมก็คือการถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เกลเซอร์ถือหุ้นร่วมนะครับส่วนข้อเสนอของท่านชีคนั้นก็คือจะควบคุมสโมสรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้ทางเกลเซอร์นั้นก็กำลังลังเลที่จะขายให้คนใดคนหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพอเพอนะครับทางเกลเซอร์ก็อาจจะไม่ขายสโมสรให้กับใครเลยเพราะเกลเซอร์นั้นมีประวัติครับประวัติที่เขาเคยปฏิเสธการที่คนอื่นมายื่นซื้อสโมสรแล้วเขาปฏิเสธไปเขาไม่สนใจอะไรประมาณนี้เนาะเขาต้องการที่จะอยู่สโมสรแมนยูต่อนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางแหล่งข่าวหลายสำนักก็ออกมายืนยันว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้การซื้อขายสโมสรแมนยูจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคนะครับที่ตอนนี้เขาได้เก็บข้อเสนอของเขาตัวเดิมและก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะมายื่นข้อเสนอให้เกลเซอร์พิจารณาอีกครั้งและอาจจะมีมูลค่าที่มากกว่าเซอร์จิมอีกด้วยนะครับก่อนหน้านี้นะครับทางเกลเซอร์ก็ได้โทรติดต่อประธานสโมสรของปารีสให้ประธานสโมสรของปารีสนั้นไปบอกให้ท่านชีคนั้นเพิ่มข้อเสนอหน่อยนะครับซึ่งมันก็ได้ผลเนาะท่านชีคก็เอาข้อเสนอเดิมเก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ยื่นให้เกลเซอร์พิจารณาอีกครั้งนะครับและถึงแม้ว่าข้อเสนอของเซอร์จิมแรดคลิฟที่จะให้เกลเซอร์ถือหุ้นร่วมนั้นก็อาจจะเป็นข้อเสนอที่ไม่สู้ทางด้านท่านชีคที่ไปปรับปรุงแก้ไขใหม่มานั่นเองนะครับโอ้ยผมนะผมอยากได้ท่านชีคนะครับเพราะว่าแกรวยมากๆนะครับถ้าเกิดเอาคนรวยมาบริหารผมว่าอยากได้คนไหนก็ไปซื้ออยากพัฒนาตรงไหนก็มาเอาเงินทุ่มไปเลยนะครับเหมือนแมนซิตี้ไปเลย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของบาร์เซโลนานะครับที่ตอนนี้กำลังจะจัดประชุมเกี่ยวกับการที่จะขายนักเตะออกในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในสโมสรลงนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับนักเตะที่เขาอาจจะขายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาก็คืออันซูฟาติและนิโก้กอนซาเลสนะครับซึ่งนักเตะทั้งสองคนนี้ก็มีโอกาสย้ายไปร่วมทัพกับอาร์เซนอลและก็เรอัลเบติสนะครับและนะครับตอนนี้ทางแมนยูก็ภาวนาให้ทางบาร์เซโลนานั้นขายแฟรงกี้เดยองออกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะแฟรงกี้เดยองก็ยังเป็นคนสำคัญที่ eriktenhag อยากได้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยแต่ทางแฟรงกี้เดยองก็ด้านปฏิเสธข่าวลือที่จะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงนะครับโดยแฟรงกี้เดยองเขาบอกว่าผมมีความสุขดีกับบาร์เซโลนาและตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรที่จะย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาทั้งนั้นส่วนข่าวลือที่เป็นกับแมนยูไนเต็ดนั้นผมก็ยินดีนะแต่ผมก็เฉยๆนะครับอะไรประมาณนี้นอกที่แฟรงกี้เดยองได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผมผมว่านะเทนฮากตัดใจซะเถอะนะครับและก็เหล่าสาวกแมนยูอย่างเราก็ตัดตัดใจซะเถอะจากไอ้แฟรงกี้เดยองเนี่ยผมว่าไม่ได้หรอก <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่ตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดนั้นได้เจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับเมาส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเงื่อนไขส่วนตัวของเมาส์กับแมนยูก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นและอีกอย่างนะครับเมสันเมาส์ก็ต้องการที่จะย้ายมาร่วมทัพ oldtrafford อีกด้วยแต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ทางเชลซีนั้นต้องการที่จะขายเมสันเมาส์ในราคาแปดสิบล้านยูโรแต่ทางแมนยูนั้นไม่ต้องการที่จะจ่ายถึงแปดสิบล้านยูโรเพราะมองว่ามันแพงเกินไปแมนยูต้องการที่จะจ่ายประมาณหกสิบล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้ข้อเสนอของเมสันเมาส์ระหว่างเชลซีกับแมนยูนั้นยังไม่คืบหน้าไปไหนนั่นเองนะครับโอ้โหอาจจะล่มก็ได้นะดิวเมสันเมาส์เนี่ยผมว่าเป็นเป็นทรงนี้เนี่ยเผลอๆเมสันเมาส์ก็อาจจะอยู่สโมสรเชลซีต่อและปีหน้านะครับปีหน้าซีซั่นหน้าเนี่ยแมนยูก็อาจจะไปเซ็นสัญญาแบบฟรีค่าตัวก็ได้นะครับก็ต้องรอดูนะครับอนาคตของเมสันเมาส์จะจบลงที่แมนยูไนเต็ดหรือจะอยู่ที่เชลซีต่อนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวดันไม่อยากย้ายออกจากสโมสรแมนยูนะครับเพราะเจ้าตัวนั้นเหลือสัญญากับแมนยูถึงสองปีนะครับและตอนนี้นะครับทางแมนยูและก็ eriktenhag ได้เรียกแฮร์รี่แม็กไกวร์มาคุยส่วนตัวเกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้ไปเซ็นสัญญากับคิมมินเจนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ไม่ได้มีทีท่าจะย้ายออกจากสโมสรแมนยูใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่มันโอเคข้อเสนอที่มันลงตัวทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็พร้อมที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่กำลังจับตาดูมือประตูจากโฟบวกที่มีชื่อว่าเฟลิกซ์เอนเมซี่นะครับซึ่งตอนนี้ผู้เล่นก็ต้องการที่จะย้ายออกจากโฟบวกในช่วงซัมเมอร์นี้และตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดนั้นก็ได้พูดคุยกับพ่อของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและคาดกันว่าค่าตัวของเอเมซี่จะอยู่ประมาณสิบห้าล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับในกรณีนี้นะครับทางแมนยูก็อาจจะเซ็นสัญญากับเอเมซี่ได้ถ้าหากว่าไม่สามารถเซ็นสัญญากับมือประตูที่มีราคาแพงอาทิเช่นดิโอโก้คอสตาจอร์แดนพิกฟอร์ดดาบิดลายาอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าแมนยูไม่สามารถเซ็นได้เนาะเพราะว่าทางมือประตูมันก็มีราคาที่แพงนะครับและตอนนี้ทางแมนยูก็อาจจะเซ็นสัญญากับกองหน้าอ่าเซนเตอร์แบ็กกองกลางโอ้โหเยอะเลยที่แมนยูต้องเซ็นสัญญานะครับเพราะเทนฮากเขาจะยกเครื่องใหม่ของแมนยูเพื่อพร้อมที่จะลุ้นแชมป์ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของไกเซโดนะครับที่ตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดก็สนใจเจ้าตัวอยู่เหมือนกันแต่ขอดูอยู่ห่างๆเท่านั้นเองนะครับและก่อนหน้านี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าทางไบรตันนั้นไม่อยากขายไกเซโดออกจากทีมและต้องการที่จะเก็บไกเซโดไว้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางแมนยูก็ได้แจ้งไปทางไบรตันแล้วว่าขอดูพัฒนาการของไกเซโดหน่อยขอดูสถิติหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูไม่สามารถเซ็นสัญญากับเมาส์ได้ดีแคนไลท์ได้นะครับไกเซโดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของแมนยูไนเต็ดก็เป็นไปได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะไกเซโดก็อาจจะมีราคาที่ถูกกว่าเมาส์ไง ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของซีดานอิฟบาวนะครับที่ตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาจะปล่อยเขายืมตัวในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งซีดานอิบาวนั้นทำผลงานได้น่าประทับใจในช่วงปีซีซั่นและก็เป็นตัวสำรองสำหรับเกมในทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลงเล่นอย่างจริงจังนะครับซึ่งการที่แมนยูจะปล่อยให้ซีดานอิบาวแบบยืมตัวให้ไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพก็อาจจะเป็นการเพิ่มพัฒนาการหรือศักยภาพของซีดานอิบบาวเหมือนกับอามัดดิอาโลก็ได้นะครับทั้งนี้นะครับอนาคตของซีดานอิบบาวเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนว่าทางแมนยูจะปล่อยยืมตัวหรือเปล่าเพราะทางด้าน eriktenhag ก็ต้องการที่จะเก็บนักเตะรายนี้ไว้เพราะยังมองว่านักเตะรายนี้ก็เป็นคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดเสมอนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของกอนซาโล อินาซิโอนะครับที่เขาจะไม่ต่อสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนเนื่องจากว่าเขาหวังว่าจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอาจจะย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลหรืออาจจะย้ายไปร่วมทัพแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับอินาซิโอนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับแต่สปอร์ติ้งลิสบอนอาจจะเรียกค่าฉีกสัญญามากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับและอย่างไรก็ตามนะครับคาดการณ์ก็ว่าอินาซิโอเนี่ยอาจจะย้ายไปร่วมทัพกับแมนยูไนเต็ดเพราะว่าเขาต้องการที่จะไปเตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ไปลุ้นแชมป์หลายๆแชมป์นะครับอาทิเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพอะไรประมาณนี้เนาะมันก็แตกต่างจากทีมคู่แข่งของเราไงที่ไปเล่นยูโรป้าอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ผมก็หยอกเล่นเนาะอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดไม่สามารถที่จะเซ็นสัญญากับคิมมินแจได้ในช่วงซัมเมอร์นี้อินาซิโอก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้ eriktenhag อาจจะเซ็นสัญญากับเขาก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ